วันนี้ผมจะมารับบทเป็นพญานาคซึ่งต้องมากำจัดผู้เล่นที่เข้ามาในเกาะโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งในเกาะแห่งนี้มีพญานาคมากกว่าห้าตนพวกมนุษย์ข้างล่างจะเอาตัวรอดได้หรือไม่หรือจะเป็นพญานาคที่เป็นฝ่ายแพ้เชิญรับชมได้เลยครับผมบอกเลย อี พี นี้ phegod ดีดมากครับผม เอาล่ะพี่ฟุกวันนี้เรามาทำอะไรกันพี่ชาย
เราจะมาตามล่าคนที่เข้ามาใน
ตอนนี้เขาบอกว่าทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นแล้วพี่รู้ไหม
อ้าวจริงปะเนี่ยปาเราไปล่าเลยไหม
ทุกอย่าง อย่าพึ่งอย่าพึ่งเหมือนว่าจะมีพญานาคหนึ่งตนที่กำลังรอซุ่มเขาอยู่แล้วนะซึ่งเราก็แค่ไป
อ้า ว
ดูลาดราวไหมล่ะ
ได้เราไปดูลาดลาวก็ได้ปะ
ไปไปไปดูลาดราวดีกว่าไหม ว้าว อือพี่ฟุกพี่ฟุก
ฮัลโหลว่าไงน้อง
ลงลงน้ำลงน้ำเพื่อความแนบเนียนพี่
ได้เลย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นได้ยินปะได้ยินปะ คำรามแล้วน่ะ
ตรงไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้ มาก่อนมาก่อนมาก่อน ไหนอะไม่เห็นมีใครเลยเอาละครับทุกคนวันนี้นะครับผมได้รับบทมาเป็นพญานาคนะครับซึ่งจะมาตามล่าพวกมนุษย์นะครับที่เข้ามาในเกาะแห่งนี้ซึ่งผมอยู่กับพี่ฟุกพัชชาและก็เหล่าพญานาคอีกหลายตนนะครับในเกาะแห่งนี้ ซึ่งตอนนี้แล้วเนี่ยผมได้ยินเสียงพญานาคอีกตนหนึ่งกำลังคำรามอยู่ว่าแต่พี่ฟุกพัชชาของเราหายไปไหนแล้วพี่ฟุกพี่
เจอบ้างปะ
ไม่เห็นอ่ะเอายังไงดี
นั่นสิเอายังไงดี
ค่อยๆค่อยๆแบบกระแสะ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 เข้ามาสิ
เราคิดว่าเขาจะไปตรงไหนก่อนทีแรก
ผมว่านะพี่เราเราลองแบบว่าใช้สูตรไหม
สูตรอะไรอะ
เอ้า <laughs> คนละดิ่งนี่ว่ะ
นี่ใครเนี่ยวาลีเหรอ
เอ๋เปิดไมค์หน่อยสิ
โอ้ยโอ้ยคำรามแทน
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยคำรามคำราม
อย่าขยับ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 มาไปแล้ว
ฉันได้กลิ่นพวกมนุษย์มันอยู่ไหนกันมันอยู่ไหน เมื่อกี้พวกมนุษย์มันถือมอต้าใส่ฉันว่าแต่พญานาคท่านพี่ฉันหายไปไหนแล้วโอเคเดี๋ยวฉันเจอละโอ้โห พญานาคกี่ตนวะเนี่ยพี่ฟุกพี่
ตรงนี้มันมีหลายหลายต้นมากเลยตรงนี้โอ้ย
เฮ้ยระวังระวัง เห็นอะไรวะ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 ปัง
ไปแล้ว โอเค
ผมว่าผมควรจะป่วนพวกมนุษย์เพียงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเขาแพนิคเดี๋ยวเขาตกใจอะนะว่าแต่ตอนนี้พี่ฟุกพัชชาไปไหนแล้ววะผมว่าผมได้กลิ่น โอ้นี่มันเรือ นี่มันเรือพวกมนุษย์ ได้เวลาพังมันซะ มันพังเลยดีกว่าโอ้โหพี่ฟุกพี่
ตรงนี้มีคนแอบอยู่ครับผม
ตรงไหน ตรงไหนกัน
ข้างล่างนี่แหละ
เฮ้ย
นี่ได้ยินไหมน้องพี่
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ทางนี้หรือเปล่าท่านพี่ข้าว่าอยู่ฝั่งนี้ข้าได้ยินเสียง
ฝั่งนั้นเหรอเจ้าดำไปเลยน้อง เอ๊ะ
ข้าว่าข้าได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยผิดแผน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 
มันแอบอยู่แถวนี้แหละ
ท่านพี่ข้าว่าเราควรจะพักก่อนโอ้สวัสดีท่านเป็นยังไงบ้าง
ท่านทำอะไรกัน
ข้ากำลังทำการไล่พวกมนุษย์แปลกปลอมอยู่ โอ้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 
โอ้ยทำมิน
โอ้ไปเร็วไปเร็วพี่ชายข้า ข้าไม่อยากสู้กับทมิน ไอ้นี่มันโหดร้ายเกินไปผมจะบอกเลยนะว่ามีพญานาคนะครับมากกว่าหนึ่งตนและตอนนี้เนี่ยโอ้ผมได้ยินเสียงแล้วแถวนี้แหละแน่นอน ผมรับรู้ได้ เฮ้ย อะไรกันวะน่ะพวกท่านทำอะไรกันนี่ไงนี่ไง เจ้าพวกมนุษย์
อะไร
เจ้าพวกมนุษย์
อะไรเกิดอะไรขึ้นนะโอ้แล้วมึงเป็นเชี่ยอะไรใน creeper โอ้โอ้
เจ้าพวกมนุษย์แปลกปลอม ฆ่ามันซะ มันหายไปไหนแล้ว
เฮ้น้องพี่ทำไมตัวเจ้าถึงซีดขนาดนี้ล่ะ
พอดีว่าข้า ตากแดดมากไปหน่อย
โอ้ตากแดดมากไปหน่อยอยู่ๆเจ้าก็ซีดเลยนะน้องข้า
ใช่แล้วว่าแต่ท่านพี่ มนุษย์ผู้โง่เขลามันหายไปไหนแล้ว ข้าหามันไม่เจอ
เอ๊ะ อยู่ๆก็หายไป
นั่นสิ โอ้ท่านพี่ข้าได้กลิ่นข้าว่าข้าได้กลิ่นแถวนี้
ใช่มันใกล้มากเลยน้องพี่
โอ้ โอ้เฮ้ยฝั่งนู้นมีเสียงปืนท่านพี่ ไปเร็ว เสียงปืนเสียงปืนเสียงปืนบนเขาแน่นอนบนเขาแน่นอนอยู่ตรงไหนวะอย่าให้รู้นะไอ้พวกเจ้ามนุษย์ ไอ้พวกมนุษย์แปลกปลอม ตายซะ พวกมนุษย์ โคตรสนุกข้าว่าข้าได้กลิ่นอะไรบางอย่างแถวนี้ แน่ๆโอ้ข้าเห็นมันแล้ว ข้าเห็นแล้ว มนุษย์ผู้แปลกปลอมข้าเห็นมันแล้ว โอ้ยโอ้ยเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน <laughs> <laughs> จะบอกว่า skill เมื่อกี้ ไม่มี damage เลย นอกจาก skill นี้ เฮ้ย เฮ้ยบาวชูก้าหมด เอ้า ทำไมบาวชูก้าถึงโดนอลันฆ่าตายได้ มันหมายความว่ายังไงกัน โอ้โห นี่ไง ท่านพี่ของข้า โอ้
โอ้โอ
ท่านรู้ไหม้ว่าที่ที่นี่ พวกเจ้าไม่ควรมา
มันไม่ควรมาเลยโอ้
ที่ศักดิ์สิทธิ์
ย
ของพญานาคา
อ๋อ
นั่นสีม่วงนั่นอะไรอะท่าน
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ยินเลยครับท่านไม่ได้ยินเลยครับท่าน
สีม่วงสีม่วงนั่นอะไรอะลงมาแล้วน่ะ
อามิน มันมาแล้ว
โอ้น้ำมันทมิน
ไม่ควรอยู่แถวนี้นะ
ยังไงนะท่าน พญานาคของเราสามารถพังทุกสิ่งทุกอย่างได้ อ้าว
ออกไปซะ
ข้าแค่มาตามหามนุษย์
ออกไป
ข้าแค่มาตามหามนุษย์ ข้าแค่มาตามหามนุษย์เฉยๆท่าน
กูอยากจะร้องใส่กูเพิ่มเอามึงตีกู
แล้วเขาอยู่ไหนกันวะเนี่ย ผมตามหาใครไม่เจอเลยอะ
เฮ้ยนั่นเสียงอะไร
เมียว
อันนี้
เจ้าดี เจ้าเล่นอะไร นะ เอาว่าเจ้าอายุเยอะแล้วนะ
เมียว ข้าแค่ไม่ได้เจอมนุษย์มาตั้งนานท่าน ข้าขอหยอกล้อหน่อยได้ไหมล่ะ
ถ้าเจ้าทมินไม่มากวนก็
ท่าน
เราคงได้อยู่อย่างสงบสุข
ไม่เป็นไรหรอก โอ้ข้าว่าเริ่มเป็น้แล้วเจ้ามนุษย์
โอ ว่าไงท่านโอ้
ดูแลตัวเองดีด้วย
โอ
ข้าไปละ
้
โอ้โอ้
แล้วพอ
โอ้ย อืม อืมเอ้ย
เสียง
โอ้โหเพลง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 อะไรวะ
มีแรงบันดาลใจ โอ้ยได้ยินเสียงเพลงว่า
ใครเปิดเพลงอะไรวะ
นี่มันอะไรเนี่ยโอ้ที่อยู่ที่ไหนที่ร้านคนอื่นนะ
เอ้ยไม่รู้อยู่แถวนี้
ไม่รู้โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ข้าได้ยินเสียงมนุษย์
เจ้า
ตนที่สอง
รีบกลับไป เดี๋ยวนี้
มันอยู่ไหนกัน
เดี๋ยวนี้
มันอยู่ไหนกันโอ้ข้าเจอมันแล้วข้าเจอมันแล้ว
โอ้พระเจ้าช่วย
ขอแค่ท่านสั่งข้า โอ้ยทำไมข้ามึนนะ ไอ้เจ้ามนุษย์ชั่วร้ายยิ่งนักตายซะ
พวกเจ้ามาเพื่ออะไรกัน
โอ้ยโอ้ย
ถอยไปข้าจัดการเองถอยไป
หมีไล่
ถอยไป
โอ้ ท่าน ท่านพี่ใหญ่มาแล้ว
พวกเจ้าควรฟังที่ตัวสีฟ้าเขาพูดนะที่วาลีเขาพูด
นี่หรือ
พวกเจ้ามาที่นี่
โอเค
โอ้ my god นี่มันอะไรเนี่ย
เพื่ออะไร กัน
ข้าได้ข่าวว่าที่นี่มีเม็ดมรกตทองคำ
ครอบครัว พญานาค ข้าขออภัยที่ผมขออภัยที่
<laughs>
แค่จุดประสงค์พวกเจ้า
ผม
ก็ไม่น่าให้อภัยแล้ว
ใช่แล้วมันแย่มาก ท่านพี่ ดูมันสิ
อย่างนี้เราไม่ควรให้อภัยพวกเขานะน้องรัก
ไอ้พวกนี้มันเลวมากพี่
ยังไม่ทำอะไรเลยมันเร็วได้ไงยังไม่ทำเลยเลย
ใช่ มันมันจะมาเอาทรัพยากรของเกาะของเราไป
เกาะที่ข้าซื้อมามันก็เป็นของข้าสิเฮ้ยไอ้พวกมังกรพวกนี้
แต่ทีนี้ข้าอยู่กันมาตั้งนานแล้ว
เอ้ยท่านพี่ ดูคำสิ เห็นหรือเปล่า
ดูดูสิ่งที่มันพูดกับข้า
<laughs> เอออืม อืม
โอ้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 
อืม อืม
โอ้ผมขอโทษ
อืม
ผมแค่มาตามหน้าที่เฉย
อื ม
โอ้ปล่อยให้ข้าตายทีดีเถอะ
ไอ้เจ้ามนุษย์ ไอ้เจ้ามนุษย์
ปล่อยให้ข้าตายทีดีเถอะ
เจ้ามนุษย์
กูทำอะไรไม่ได้เลย
เจ้ามนุษย์
มันคือความโลภมากนะท่านวาลี
พอก่อนท่าน
โอ้
ขอเมตตาเขาสักหน่อย
โอ้ ท่านวาลีเขาหายตัวไปแล้ว
ท่านวาลีเขาจะมาเอาทรัพยากรของเกาะของเรา
เขาได้บอกเราว่าเขาจะมาเอามรกตอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะท่านได้ยินไหม
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ข้าว่าข้าได้กินท่าน แต่ตาข้ามองไม่เห็นข้าแค่ได้กลิ่น แต่ข้ารู้ว่ามันมีอะไรแถวนี้แน่นอน
งั้นเจ้านำข้ามาเลยน้องรัก
ท่านพี่ขอแค่พี่อนุมัติผมก็พร้อมจัดให้
อนุมัติอนุมัติ
จัดไปท่านพี่ว้า ไม่เจออะไรเลย
น้องข้า จมูกเจ้าแปลกๆแล้วนะ
ข้าว่าเราควรกลับที่พักนะท่านพี่ นี่มันก็ดึกมากแล้ว
นั่นสิน้องข้า
ไปกันเถอะ
ไปเราไปกันเถอะ
นี่นี่นี่ข้าจะพาท่านไปเยี่ยมคนบางคนที่ท่านอยากพบน่ะ สนใจไหม
ได้เลย สนใจ
มาเลยทางนี้ทางนี้
ไป
แหม แหม อืม อืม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  อ้าว
เฮ้
นี่ไงล่ะ
เจ้าพาข้ามาที่ไหนเนี่ย
อ้าวเขาไม่อยู่อ่ะท่านพญาสกินอน
เขาเขาคนนั้นคือใครโอ้โห
ข้าเห็นท่านพี่คิดถึงเขามานานแล้ว
จะให้แต่เขาเขาอยู่ไหนอะ
นั่นสิ
ทางด้านขวาเมื่อกี้มันมีวงแดงๆ
นำข้าไปเลยนำข้าไปเลยโอ้โหข้าเจอแล้วข้าเจอแล้ววงแดง
เฮ้ลาวา
ๆนี่ตาหรืออะไรท่านพี่ โอ้ย โอ้
ไม่รู้อ้อ
โอ้ยเจ้าพวกมนุษย์ มันบุกรุกเราท่านสกินอล มันบุกรุกเราท่านสกินอล อภัยให้ไม่ได้ ข้ามันตา ข้ามันตา มาโอ้พญานาคพิโรธ ท่านพี่
น้องพี่ข้าได้ยิน
ท่านพี่ โอ้โห
ปู่ไม่ไหวแล้ว
ปู ปูเป็นยังไงบ้างปู โอ้ยปู ปูดูเขาสิปู ว้ายไอ้พวกมนุษย์ ไอ้พวกมนุษย์ ไอ้พวกมนุษย์ใครของใครวะเนี่ยเนี่ยตามไป ตามไป ตายตา ไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่ ตายตายหมดเฮ้ยเฮ้ย เยี่ยมยอดมากเราพญานาคเยี่ยมยอดมากท่านสกินอน
ทำบ้าเลยของเจ้า
ท่านสกินอน
หยุดคลอเคลียโอ้ย
ไอ้พวก
อ้อ
ไอ้พวกมนุษย์ไอ้พวกมนุษย์มันทำอีกแล้วเอ้ยไอ้พวกมนุษย์อยากจะ ท่านจะเพิ่งปล่อยพลังกันมันมองไม่เห็น <laughs> สวยงามมากท่านพี่ของข้าโอ้โห โอ้โห พญานาคเกาะในเทอไร
ออกไปห่างๆเลยเว้ย
พวกเจ้าเข้ามาหาอะไรกันในนี้
หนีไปก่อนก็ได้นะ
บอกอะไรให้นะ อย่าคิด
อ่ะ
จัดการ กับพวกผมเด็ดขาด
โอ้ no
เพื่อนของเจ้าได้ทำการลบหลู่พวกข้า
คนไหนเอ่ย
วันนี้มันขับไอ้ลูกแรงโอ้
ทำไมเจ้ายังดื้อรั้นไม่ออกไปจากที่นี่สักที
แน่นอน
ไอ้เจ้าพวกมนุษย์
เขากลิ่นกันมันหอมหวาน
ได้เลยได้เลยกินกันมันหอมหวานใช่ไหม
โอ้ย
ถ้าว่าพวกท่านก็ควรจะค่อยๆ
โอ้บายนะ
ไม่นะ
โอ้
ไม่นะท่าน
โอ้ โอ้เกิดอะไรขึ้น
ไม่นะท่าน
ข้าว่าข้า
เฮ้ยจังจังจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละคุณอ้า
ไม่นะท่าน ไม่นะท่านใครทำอะไรท่านน่ะ
จังหวะนี้แหละคุณกิตวิ่งไปวิ่งเร็วเร็วเร็วโอ้
ไม่เป็นไร
ไอ้มนุษย์คนนี้ชักเหิมเกริมแล้ว
แล้ว
หนีไปเลยคุณเกต
แล้วท่านเป็นอะไร
หนีไป
ท่านเป็นอะไร
ข้าข้า ข้าข้าข้ามือมองฟ้าข้าขยับตัวไม่ได้
อ๋อท่านอยากมือมองฟ้าใช่หรือไม่เจ้าเห็นไหม เจ้ามนุษย์
เจ้าเด้ง
เพื่อนของเจ้านั้น
เจ้าเด้งจริต
ไม่ซื่อสัตย์ต่อเจ้า
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย
อ้าวห้าร้อยล้านเลยนะ
ยังไงนะ
ห้าร้อยล้านเลยนะ
ในสมองของเจ้ายังมีแต่เรื่องเงินใช่หรือไม่
เจ้าสองคนนี้ แค่ถูกบังคับมาเท่านั้นเอง
โอ้ย อากิจหนีไป
ไปเก็บไอ้ข้างบนซะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเครื่องบินเฮ้ย
ไม่ต้องห่วงผมอากิจ
เฮ้ย
เอาว่าไง
บินได้ยังไงเนี่ย เจ้าบินได้ยังไง
ว่าไง ว่าไง
บินได้ยังไงกัน
ว่าไง ว่าไง
โอ้เป็นไปไม่ได้
มันไปแล้ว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 
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างเขาคุยอะไรกันหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ทิ้งระเบิดรัวๆเลยอ่ะ
เจ้ามนุษย์หน้าโง่ เจ้ากระทำการอันใด มาที่เกาะแห่งนี้ มันเป็นการลบหลู่พญานาคเจ้ารู้ไหม
อ๋อพระเจ้าช่วยข้าไม่ได้ตั้งใจเลยโปรดชุบข้าท
ข้าจะปล่อยข้าจะปล่อยเจ้าแห้งตายตรงนี้แหละถ้าเจ้าสัญญาว่าเจ้าจะออกไปข้าก็จะชุบให้เจ้า
ี ข้าสัญญาว่าข้าจะนำเอเทียนและขี่ออกไปโดยดี
งั้นก็ตายซะจงกลับตัวกลับใจซะ
ขอบคุณท่านมาก ขอบคุณท่านมาก
จงกลับตัวกลับใจซะเจ้ามนุษย์
ข้ากำลังทิ้งระเบิดสมันเชียว
เจ้าทิ้งระเบิดใส่เพื่อนของเจ้า
เอาละเอาละ
มันเป็นการกระทำที่โหดร้ายและ ไม่น่านำเป็นเยี่ยงอย่างอย่างมากอืม อะไรเนี่ยเสียงอะไรกันเนี่ย
อ่าโอ้โอ้พวกท่านมีอะไร
ก็ แล้วก็องค์สาวนี่
ข้า
ชื่อว่า
ข้าเจอเพื่อนของเจ้าแล้ว
ที่ไหน
บนฟ้า
บนฟ้า
ทิศตะวันออก
โอ้ชิดตะวันออก
พวก
ตรง
ตาม
พวก
นั้นแน่เลย
ข้ามาตามข้ามา
ข้าจะ
โอเค
โอ้สวัสดีท่าน creeper มันเยอะเหลือเกินนะ
ข้าเข้าใจเจ้ามนุษย์ เพื่อนของเจ้ารออยู่ข้างหลัง
โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะข้าขออาหารที่มันทำให้ ข้ากินอิ่มก่อน
เขาอยู่บนฟ้าเหรอ ด้านหน้าเหรอ
ด้านหน้าของเจ้า
โอ้ พี่ลันคุณลัน
เพื่อนเจ้าอยู่ไหน
โอ้สวัสดี
ก็อยู่นี่ไงท่านพี่
มันอยู่ที่นี่ไงนี่ไง
ท่านพี่ไม่เห็นเหรอ ไม่ท่านพี่
เอ้ย
เราจะให้อภัยเขาท่านพี่
เราต้องให้อภัยเขาด้วยเหรอเขาจะไปกลับตัวเลยนะ
ลองให้พวกข้าสักครั้งให้อภัยสักครั้งแล้วพวกข้าจะทำให้พวกท่าน ก่อระเบิด
แล้วท่านเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยท่านฮะ
โอ้มาโอ้
โอ
my god
้
<laughs>
มันข้าข้าสิ้นชีพเมื่อไหร่ชิปในตัวข้ามันจะระเบิด
ชิปในตัวเนี่ยระเบิด
เดี๋ยวข้าเอาไประเบิดไกลๆ
ซึ่ง ซึ่งมันระเบิดเมื่อไหร่ข้าได้สั่ง nuclear strike ไว้บนเกาะนี้แล้ว
นี่
ตรงนั้นในคุณรัน
เจ้านี่มันเลวจริงๆ
ทำบาปขนาดนี้
ไอ้มนุษย์
นี่เจ้าคิดว่าข้าจ้างคนนี้มาเพื่ออะไร ฮะข้าจ้างคนนี้มาเจ้าตั้งร้อยล้านอ่ะเจ้าคิดว่าข้าจ้างมาเพื่ออะไรกัน
ไม่รู้ข้าไม่รู้
เดี๋ยวเจ้าได้รู้แน่ไอ้พวกพญานาค
โอ้โห โอ
โอ้โห้
เขาเรียกอะไรวะ
โอ้พระเจ้าช่วย
โอ้
creeper มันเยอะกว่าพญานาคอีก
<laughs> จริง ไม่นะ
ทำให้ทุกอย่างมันสิ้นไปเถอะ ข้าไม่ไหวแล้ว ข้าไม่ไหวแล้ว
โอ้โอ้ โอ้ย
ระเบิดทุกครั้งเลยกูไม่ไหวแล้ว
พวกท่านว่าคนบาปควรโดนอะไร
แล้ว ผมผมว่าเราต้องตั้งหลักก่อนพี่รัน
นี่ไงนี่คือผลของบาป
เออ บอก บอกพญานาคมันคุมพลังตัวเองไม่อยู่มันมาอำนาจ
ท่านเด้ง
เอ้ย
ท่าน
เออ
ท่านช่วยใจเย็นๆกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หน่อย
เฮ้ยนั่นวงแหวนอะไร
เฮ้ย ท่านทำอะไรกันท่านท่านผู้อาวุโส
ออกไป
เมื่อกี้มาอะไรกัน
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ได้กินแปลกๆ
เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่มันมีของหรือเปล่า
มันมีกลิ่นแปลกๆ
เราไปกันเถอะท่าน
พวกเจ้า ไปกวนตีนมนุษย์
<laughs>
ให้เขาเล่นบ้าง
ข้าไม่ได้เป็นคนตี
ขนาด creeper เขายังตายกันเลย
ข้าไปช่วยเขาต่างหากล่ะท่านต้องไปถามสองคนนั้น ว่าเขาทำอะไรกัน
โอเคพี่
<laughs>
เดี๋ยว
ข้าบอกแล้วท่านพี่ว่าปล่อยเขาเล่นบ้าง
เออ
โอ้โอ้ โอ้
อะไรทีนี้ตายรัวๆเลย เห็นน้องวาวพูดว่าเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เราปลอดภัยมาสามรอบแล้ว แล้วก็ตาย
<laughs>
พญานาคไม่เคยขัดแย้งกันมีแต่คนต่างหาก
เฮ้ย นี่มัน คำคมจากท่านพญานาคผู้อาวุโส
พญานาคผู้อาวุโส
เจ้าดี
ว่ายังไงท่าน
พวกเขาบอกว่า เขาเขาบอกว่าพวกเขาบาปแต่จริงๆแล้วมันมี หนาที่สุดในนั้น
ท่านข้าไม่ได้ยินเสียงของท่านเลย
นั่น ก็คือ
<laughs> ข้าไม่ได้ยินเสียงของท่านเลย
เป็นยังไง
<laughs>
เสียงมันเป็นยังไง
ไม่เป็นไรท่านข้า รับรู้ถึงสิ่งที่ท่านต้องการสื่อแล้ว
นี่บอกเลยเขาออกมาจากถ้ำบุ๊กเขาน่าจะตกใจแล้วมาอยู่ทำเหี้ยอะไรกันทุกตัวแม่งตรงเนี้ยประชุมเหรอ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้พี่เดี๋ยวผมจัดการให้พี่
ไปแล้วเกตเกตเกตเลยไม่ไปเกตมาแล้วแล้วแล้ว
โอ้ย
เกตเลยไม่ไป
ไอ้เจ้ามนุษย์ตายซะ
โอ้
ตายตาย
จะไม่ให้มีใครตายเด็ดขาด
ตาย ตาย ตายซะ ตายซะ
กีดวิ่งเข้าป่าดิวิ่งไปที่โลกแล้วเกต
ตาย
โอ้ย
ตายซะ
ออกมาช่วยแล้วออกมาช่วยแล้ว
ตายซะ
อย่าอย่าอย่า
โอ้พระเจ้าช่วย
อ้า วิ่
เจ้ามนุษย์
ทางนี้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 หัวขาวตรงสว่างหัวขาวตรงสว่างหัวขาวตรงสว่างทางนี้ทาง
ชั่วเลวทราม ไอ้เจ้ามนุษย์ชั่วเลวทรามตายซะ
สัตว์ยักษ์ค่ะ
เอ้ยเอ้ยมาแล้ว
สัตว์ยักษ์ก็ต้องใช้สัตว์ยักษ์เหมือนกัน วิ่งไปวิ่งไป
โอ้พระเจ้าเฮ้ยเอ้ย
ตายซะ ตายซะ
ไม่ให้ตายหรอก
นี่ค่าจ้างมาห้าล้านเพื่ออะไรเนี่ยฮะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไม่หรือไง ผม
<laughs>
ใช้ได้ผมก็จะใช้ไปแล้ว
โอ้พระเจ้าช่วย
โอ้ยโย่นั่นมันอะไรเนี่ย
โอ้เฮ้ยโอ้นี่มันอะไรอ่ะ
เผยตัวที่นี่ เจ้ามังกร
อันนี้อะไรอ่ะ
ตายได้ไงวะกูตายได้ไงวะ
อันนี้อะไร เอ้าตายได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
ไปไปแปลงร่างเร็วไป
ไปแปลงร่างใหม่
ไป ไปไปแปลงร่างเร็วไปแปลงร่างเร็ว
โอเคโอเค
<laughs> เดี๋ยวไปไล่ให้เดี๋ยวไปไล่ให้ตายตายพวกมนุษย์หน้าโง่ โง่เขาเบาปัญญาโอ้ข้างหลังนั่นมันอะไรกัน โอ้ข้างหลังนั่นมันอะไรกันท่านพี่ ท่านพี่ ข้างหลังนี่มันอะไรกันท่านพี่
นี่เป็นคนกัดแล้ว
เจ้าเป็นใคร มังกร นี่มันมังกร โอ้ย <laughs> ไปแล้ว สุดท้ายแล้ว เราก็รอดอยู่คนเดียวในหมู่ของพญานาค ช่างน่าภูมิใจจริงๆ ไปละ